ที่รักคำถามนี้คือน่าสนใจมากๆไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเนี่ยบางทีแบบไม่สามารถที่จะหาอาหารให้ถูกหลักโภชนาการได้ คือเป็นอาหารที่มีคุณภาพในตัวเองแล้วทำให้เซลล์เราแข็งแรงนะ ก็คือการเลือกที่จะรับประทานโปรตีนให้ถึงในแต่ละวันนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องไข่แล้วก็การดื่มน้ำให้ครบวันละ3 ลิตร ก็ระบบในร่างกายต้องการน้ำเข้าไป support ค่ะ ที่ไม่ควรดีกว่าทำให้เซลล์เราพังหรือว่าเซลล์เราตายนั่นก็คืออาหารแปรรูปรสหวานน้ำตาลที่แบบไม่สุก อันนี้คือเน้นเลยนะคะว่าเวลาที่ช่องท้องเราเนี่ยนะคะก็คือเป็นจุลินทรีย์เสียที่แบบทำลายเราโดยตรงนะคะตับไตเราก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์นะเรื่องโซเดียมต่างๆนะคะไตทำงานหนักด้วยรวมถึงตัวเราก็จะบวมมากขึ้นด้วยไขข้อก็จะพังนะถ้าตัวเราบวมก็คือน้ำหนักเราเยอะนั่นเองมันง่ายสุดแล้วคือไข่ถ้าดาด้าบอกอย่างอื่นนะทุกคนแบบคือมันหายากอะไรอย่างเงี้ยพอมันหายากปุ๊บเราก็มีข้อจำกัดอีกแล้วเราก็ไม่ทำเอนไซม์จากผักก็สำคัญถึงอาหารเสริมต่างๆเนี่ยถ้ามันดีกับตัวเราให้สังเกตตัวเองนะคะว่าเราทานแล้วมันดียังไงแปรรูปต่างๆทุกอย่างแปรรูปหมายความว่าไม่ได้เกิดขึ้นมาจากการปรุงของเราเองอ่ะเข้าใจปะ นะคะก็คือพวกต่างๆที่อยู่ในสะดวกซื้อมันง่ายไงนะคะ คุมสติวางแผนอาหารให้ดีนะคะจะได้หน้าเด็กเหมือนกันพี่ดา50แล้วยังดูแลตัวเองอยู่เลยนะ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ เอาไปทำดูได้ผลยังไงบอกกันบ้างนะและสอนหน้าเด็กคุณดีมีสมอง